อาจารย์วีรพัฒน์มองไงครับในเรื่องของประเด็นองค์กรอิสระ
คือ โดยหลักปกติเนี่ยนะครับเวลาองค์กรตามรัฐธรรมนูญมีความขัดแย้งกันเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยรัฐธรรมนูญจะเขียนไว้เลยว่าถ้าเป็นความขัดแย้งระหว่างองค์กรหนึ่งกับอีกองค์กรหนึ่งซึ่งไม่ใช่ศาลเนี่ยนะครับก็จะให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยนะครับเช่นสมมติครม.ทะเลาะกับรัฐสภาในเรื่องอำนาจหน้าที่ว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของครม.หน้าที่ของสภาเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยแต่เผอิญกรณีนี้เนี่ยความเห็นของผมอาจจะต่างจากท่านอาจารย์นิดนึงคือผมว่าก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยการตีความรัฐธรรมนูญเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับรัฐสภา
อืม อืม
รัฐสภาเสียงข้างมากนะครับเพราะเสียงข้างนอกเขาก็อาจจะเห็นไปทางศาลผมก็เสนอแบบนี้ครับว่าเราก็ต้องพลิกรัฐธรรมนูญแหละหาองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีลำดับค่อนข้างจะสูง แล้วก็มีหน้าที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เนี่ยให้เข้ามาช่วยเสนอนะซึ่งผมก็เจอนะครับก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินเรามักจะไม่ค่อยนึกถึงท่านผู้ตรวจการแผ่นดินสักเท่าไหร่แต่ความจริงเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับมาตรา 244 เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับมีอำนาจหน้าที่ที่จะ เสนอแนะเกี่ยวกับการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ให้กับ คณะรัฐมนตรีสภานะครับหน่วยงานของราชการโดยตรงเลยไม่ถามว่าวันนี้เนี่ยศาล ออกเอกสารซึ่งศาลเรียกว่าเป็นคำสั่ง สภาบอกไม่ปฏิบัติตามไม่ใช่คำสั่งถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะให้ มีการถ่วงดุลเข้ามาหน่อยแล้วกันเพราะจะบอกให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสภาก็ตีความแบบหนึ่งศาลก็ตีความแบบหนึ่งต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันก็ขอให้ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับเข้ามาใช้อำนาจตามมาตรา
ครับ
244 หน่อยเพื่อจะบอกว่า หากจะขอเสนอแนะไปที่สภาหรือเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับเอกสารจากศาลก็ดีเนี่ยว่าหากท่านจะต้องปฏิบัติตามเนี่ยมันต้องปฏิบัติตามไหม
ครับ
ถ้าไม่ปฏิบัติตามแล้วผิดกฎหมายไหม ผมถ้าเกิดท่านผู้ตรวจการฟังอยู่ผมฝากเลยนะครับว่าท่านก็ต้องปรับใช้มาตรา 213 อย่างที่ผมพูดไปว่า เราก็ควรจะตีความให้คำสั่งที่ศาลเรียกว่าคำสั่งเนี่ยเป็นคำขอ
ครับอืม ครับ
ถ้าตีความได้แบบนี้เสียแล้วเนี่ยนะครับผสมผสานกับอัยการสูงสุดที่มองว่าเรื่องนี้มันไม่มีมูลที่จะไปเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะชอบธรรมเพียงพอที่ทำให้รัฐสภาเนี่ย มีความชอบธรรมที่จะบอกว่าเอาละเราจะเดินหน้าแก้ไขต่อแต่ถ้าอยากให้เสียงข้างน้อยให้ศาลท่านสบายใจหน่อย
อืม
ก็ให้คำมั่นสัญญาสิครับว่าเราจะกลับมาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจะเปิดโอกาสให้ศาลได้เข้ามา
อืม
ทบทวนตรวจสอบเฉพาะประเด็นเล็กๆที่มันมีความสำคัญมหาศาลพลิกฟ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับเสียงข้างมากมีกฎหมายในมือมีอำนาจอยู่ในมือทำไมไม่เอื้อพื้นที่เสียงข้างน้อยจูงมือเดินไปพร้อมๆกันล่ะครับ
ครับ